จับกล่องไว้แน่นค่ะลูกจับกล่องไว้แน่น
เดินไม่ของแนวพ่อนะ
โอเค จับกล่องไว้แน่นนะ
โอ้โห
สะบัด
เขากินไหมลูกหางสะบัดที่ที่มาถ่ายรูปให้มิลานหน่อย มายื่นมือยื่นยื่นอาหารให้เขาเออ เพื่อนหนู นี่น่ามากับตัวอะไรคะเนี่ย โหมันหางยาวมากเลยของมิลา
อ่ะสามคนไปหลังไปหลัง
สามคนคู่กันเลยโอเค
สามคนเอาลุงขอนิดนึงด้วยอ่ะถ่ายลุงด้วย
เงยหน้ามองกล้องด้วยครับยิ้มด้วย
หนักอะ
หนักเหรอ
เต็งอ่ะ
หนักไหม
มีเด็กโขกด้วย
ย่ารีเพลย์มีขน
เดี๋ยวยากเดี๋ยวมันจะ
มันบอกมากินไม่ทันแล้วดูดิ
โอ้โอเคโอเคเออเออ ช่างภาพมานี่ดิมานี่ก่อน
มันรถมีอีกเปล่าเดี๋ยวต้องไปอีกอื่นอีกเปล่า
เดี๋ยวไปจุดอื่นต่อ
ขอเส้นหนึ่งค่ะ
ทำไมยืนยืน อ่ะโอ๊ย
เออ
จริงเหรอนะ
อ่ะ
ไปทำเสียงไปด้วยเหรอ
เอาเอาเอาอีกทีนึงเดี๋ยวได้ยินแน่นอนเอาก่อนเลยเหรอเอาก่อนเลยนะ
เอาเสียงก่อนไหม
นะ
เอาเสียงก่อนก็ได้
ให้ก่อนนะให้ก่อน ขอบคุณครับอ่ะยืนรอได้เลยลูก
รอเสียงนะ
อ่ะมอมนิดนึง โอเค